วันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์ แปลศัพท์บาลี แปลทีละศัพท์ เข้ามาเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าไป ถ้าเราอยากจะเอามาไว้ที่หน้าจอเราก็กดตัวนี้ ลูกศร แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็เพิ่มไปยังหน้าจอโฮม กด แล้วก็พิมพ์คำศัพท์บาลี แล้วกดเพิ่ม มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ ตอนนี้ ถ้าเราอยากรู้ศัพท์อะไรเราก็พิมพ์เข้าไป ตัวนี้ พิมพ์ได้เลย ภิกขุ สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลย